เอาดิ เอาดิ2,700นะผู้ชม เรียบร้อยนะผู้ชมเสร็จสิ้นนะ2,700นะ
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและก็ทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ในหน้าเกม Raider Jane's Crypt Of Fortune ในค่าย PG นะ เป็นเกมใหม่นะ เพิ่งออกมาได้ สัปดาห์หนึ่งแล้วป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะ อาทิตย์หนึ่งนะ ก็วันนี้ก็อยู่กับ UZI88GAME นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่รับชมคลิปผมใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ โอเค เราเพิ่มทุนมาที่ 20,000 บาทนะ เห็นบอกว่าเกมนี้เวลามันแตกมันต้องใช้ทุนหนานะ เพราะมันตัวล็อกวายนะท่านผู้ชม แต่วันนี้เราเลยจัดมาที่ 20,000 นะ โอเคนะ กติกาการจ่ายของห้องก็จะเป็น ตัววายนะ แล้วก็ scatter แล้วก็ไม้กางเขนแล้วก็ตัวแมวแล้วก็หีบสมบัติ แล้วก็มีดนะ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้นะ ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง เหมือนจะแบบว่าเวลาตัววายมันล็อก มันจะเป็นตัววายล็อก3ครั้งอะถ้านอกเกมนะ มันก็จะล็อกตัววายเรื่อยๆนะ ถ้าเข้าฟรีเกมแล้วเหมือนกับว่า มันจะล็อกตัววายจนกว่ามันตัววายมันจะหายไปอ่ะมันยังถ้าสมมุติว่าตัววายมันไม่มีตัวเชื่อมก็ยังอยู่นะ เนี่ยตัววายนะเดี๋ยวเป็นให้ดูก่อนนะท่านผู้ชม นี่นะ เนี่ยตัววายก็จะประมาณนี้นะ มันจะล็อก3ครั้งนะท่านผู้ชม ก็มันก็ดีนะเกมนี้ถือว่า feature มันก็โอเคนะท่านผู้ชม โอเคตัววายมาไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่นะ ตัววายมาท่านผู้ชม ทุน5 บาท ก็มาต่อท่านผู้ชม เป็นละ30ไปกันแล้วนะ โอ้โหตัวแมวดิ ตัวแพงมาท่านผู้ชม ผมว่าจะได้เยอะ มันจะเพิ่มตัวคูณด้วยนะ เวลามันมาจ่ายเพิ่มด้วยนะ มาดิ210 บาทนะท่านผู้ชม เราไปเบ็ดแบบเทอร์โบกันดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อไม่เสียเวลานะ ไปกัน ก็วันนี้เรามาตามล่าหีบสมบัตินะว่าจะแตกหรือเปล่านะวันนี้นะ ก็มาดูกันนะ สำหรับใครที่อยากดูกิจกรรมแจกเครดิตฟรีใน UZI88GAME นะท่านผู้ชม สำหรับ เราแค่ลุ้นกิจกรรมนะ แต่ว่า ใครตามอันนี้นะครับลุ้นกิจกรรมรางวัล5รางวัลนะ100 บาทนะ ก็สามารถสอบถามได้ที่แอดมิน กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เพื่อไปสมัคร บอกเลยโปรโมชั่นเขาดีมากแจกเครดิตฟรีทุกวันนะท่านผู้ชม โคตรดี มา ตัวแมวมาไหมไม่มา ก็วันนี้เราจะเกลือหรือเปล่านะ เราพบทุนมาหนาขนาดนี้ก็ไม่น่าเป็นไปได้หรอกเฮ้ย ตัว K มานะ ตัว A ต่อไหมไม่ต่อนะ ผมรู้สึกผมต้องเพิ่ม100แล้วเป็นแบบ100แล้ว กำลังจะมาแล้วนะท่านผู้ชม สวย มา10มานะท่านผู้ชม K มาต่อไหมมาต่อนะ โอเคอยู่ scatter อีกตัวหนึ่งมาเพื่อน อีกตัวหนึ่ง มาท่านผู้ชม ไม่มา เราเพิ่ม bet ไปที่100แล้วนะท่านผู้ชมในตอนนี้ scatter มาไหม ช่องไหนก็ได้มาเพื่อน love มา ไม่มา จาก20,000แล้วมาเหลือมาที่17,000นะท่านผู้ชม ก็เล่นในช่วงเวลาบ่ายโมงนะ ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแตกของโบนัสก็ กดลิงก์ได้เลยนะใน UZI88GAME มีแจกนะท่านผู้ชม ในค่าย PG นะสำหรับใครที่ชอบค่าย PG แบบคอ PG เลยอ่ะบอกเลยผมแนะนำเลยนะ เรารู้ว่าโบนัสของห้องมันจะแตกตอนไหนนี่มันแบบดีต่อเรามากเลยนะสำหรับคอสล็อตนะ โอเค คูณ3นะท่านผู้ชม มาไหมโอเค300 600นะโอ้ยยังมาต่อว่ะ400อ่ะ1,000เลยอ่ะรู้เรื่อง ยังมาต่อว่ะ เฮ้ยยังมาต่อนะท่านผู้ชม1,300ด้วยนะเฮ้ยโอ้โห2,000เลยนะท่านผู้ชมเอาดิเอาดิ2,700นะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เก็บยินนะ2,700นะ แตกนอกเกมนะท่านผู้ชม ก็เท่าทุนนะ ไม่บวกไม่ได้เสียอะไรก็ สมบัติแมวมา200ตอนนี้ฟรีสปินหรือ scatter ยังไม่มาเลยนะเราเบรกได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม มา อีก2บัตรนะท่านผู้ชม มากันต่อ ตัวเจมา ยังไงต่อไม่มานะตัววายมานะ โอเค200กว่าบาทนะ โอเค240 เอมาไหมไม่มานะ สำหรับใครที่เพิ่งรับชมผมคลิปใหม่ๆครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ก็เพื่อมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะที่จะได้ทำคลิปต่อไปนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือท่านผู้ชมคนไหนให้ผมทำคลิป แบบไหนหรือเกมแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์นี้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโอเคตัววายมา3ตัวเอาดิ1,800ท่านผู้ชมอุ้ย เย็ดเข้ถ้ามีตัวต่อนะผมว่า scatter มาแน่นะยิ่งตัววาย3ตัวนะ แต่ตัววายมันจะเพิ่มคูณตัวคูณด้วยนะท่านผู้ชม มาดูกันว่าวันนี้ตัว scatter จะแตกให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม เขาบอกเข้ายากนะ มา1 2 1 2 1 2 1 2 1มาต่อนะ1 2 1 2 1 2 3ห้องไหนก็ได้มาเพื่อน love มา ไม่มา บทจะเข้ายากมันก็ยากนะบทจะมามันก็มาแล้วนะผู้ชม มันขึ้นดวงจริงๆนะมันไม่มีหรอกพวกเทคนิคอะไรสแกนสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ บอกเลยนะ เขาเน้นดวงนะเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะถ้าเราทุนเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะนะสำหรับใครที่งงว่าเอ้ยทุนเรามันไม่เยอะพอที่จะกล้าไปต่อโต้นะมันก็เกี่ยวนะถ้าทุนเราน้อยเราก็ได้น้อยนะท่านผู้ชม scatter เข้ายากเข้าเย็นขนาดนี้เลยเหรอ เรายังตามล่า scatter กันอยู่นะในเวลานี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปยาวๆไป ต้องเพิ่ม bet ปะ เพิ่ม bet ดีวะเนี่ย แดงมา bet ละ200เลยมา มาอีกตัวหนึ่ง scatter เห็นเป็นบุญตาหน่อยเดี๋ยวเพื่อน love ตอนนี้เราก็ขยับ bet มาที่2,000นะ ว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ มาต่อมา570นะ เอาดิ คืนทุนอย่างเงี้ย ก็ยังกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะผู้ชม ถามว่ามันเข้ายากไหมมันก็ยากนะใน free game ในฟรีนะ เพราะผมก็เล่นมาสักพักแล้ว free game มันยังไม่มาเลยนะ มาเถอะ free game เพื่อนอีกตัวนึงขอร้องนะ มาเถอะ รอมานานละทำให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยเอา ท่านผู้ชมรอลุ้นกันเยอะกระจายเลยนะ free game ยังไม่มานะ เห็นเขาบอกมันเข้ายากนะห้องนี้เอาจริง แต่ก็ โห ดาบมาไหมช่องสองเฮ้ยดาบมาว่ะ200นะ โอ้โหท่านผู้ชม สงสัยเราต้องไอ้นี่จริงๆแล้วแหละ ต้องไปเสี่ยงไปแล้วแหละ scatter เข้ายากมากท่านผู้ชม ขนาดเรา bet มือนะเรา bet นานมากแล้วนะ scatter ยังไม่มีวี่แววที่จะเข้าเลยสักตัวนะ ต้อง bet ลงมาละไม่ไหวละ ไม่ไหวว่ะเกมมันแบบ เกตเตอร์มันเข้ายากเกินนะบางทีนะ เนี่ยเวลาตัววายมันมา2ตัวมันก็จะคูณตัวคูณด้วยนะตีตรงนี้หน่อยนะ โอเคเราต้องตามทุนคืนนะท่านผู้ชมเราไม่ได้กำไรเลย ก็อย่าลืมนะใครที่อยากเล่นเกมนี้นะก็สามารถเล่นกับ UZI88GAME ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม มาดิ1,400 1,200มันเหมือนจะได้นะแต่มันก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมมันไม่มีฟรีเกมนะครับผมรอนานมากแล้วไปเกมเข้ายากเข้าเย็นชิบหาย100กว่าเอง มันเหมือนจะแตกดีแต่มันก็ไม่ดีนะเพราะมันไม่ฟรีเกมนะท่านผู้ชม ใครจะไปรู้ว่าฟรีเกมจะเข้าตอนไหนนะ มันไม่มีให้ซื้อฟรีเกมด้วยเกมนี้ไม่ไหวแล้วนะ ต้องเปลี่ยนมือเอาอย่างเดียวนะ ก็อย่างที่บอกนะถ้าเราทุนไม่หนาพอเราก็ไม่มีทางที่จะไปโต้ต่อที่จะบวกเป็นหมื่นได้นะท่านผู้ชม ก็มีด้วยนะที่ มันก็เกี่ยวกับทุนเราด้วยนะสำหรับบางคนนะ ก็ผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่รับชมคลิปอยู่ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปทำตาม <laughs> อย่าเอาไปทำตามเด็ดขาดนะ เดือดร้อนนะถ้าแบบทำแล้วเดือดร้อนแบบต้องไปกู้นู่นที่ไหนเล่นนะไม่ดีนะท่านผู้ชม ตัวเราว่านะแล้วก็คนรอบข้าง ตัวลายเรามา ต้องมาแล้วแหละ เย็ดเคมึงยังไม่เข้าให้กูเลย what the fuck เกมมันบั๊กปะเนี่ยวันเนี้ย ไม่ไหวแล้วนะ อย่าให้ต้องโมโหบอกเลย คุณผู้ชมเราต้อง ไปต่อแล้วแหละ โอ้โหฟรีเกมแม่งเข้ายากจริงว่ะ แต่ละ200ยังไม่มีปัญญาเลยอะ แตกไม่ดีเลยอะ จะพอปะวะ ไม่ไหวอะอย่างเงี้ยไม่ไหวอะมันหลายเกินอะ เงินมันแบบมันกินผมเยอะมากอะจาก20,000นะท่านผู้ชม นึกว่าจะดอกเดียวนะสุดท้ายนะก็ เกลือนะ เป็นเกมแบบไม่มีให้เข้าเลยนะ กะว่าจะมารีวิวเกมนี้แบบให้เข้าฟรีเกมแบบไวๆสักหน่อยนะ แต่ดูมันทำดิ บอกเลยว่า the fuck เกินแบบเกินนะ รู้อยู่แล้วมึงไม่ให้กูอ่ะ ดูดิ ใจร้ายค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เราเกลือมากเลยท่านผู้ชม รีบตามทุนคืนนะ ถ้าเข้าฟรีเกมผมได้ ทุนคืนผมเลิกเลยนะ แต่ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ3,000 กว่านะ เป็นเกม 3,100 7K ขาดทุนอยู่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวที่จะลอง scatter มันลงมานะ เรา bet ไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ อย่าไม่มีวี่แววเลยนะ scatter ที่จะมา คือต้อง bet หมดเงินหมดถึงจะเข้า scatter ใช่ไหมวะ เอาดิ ดูดิโอเค คุณทำอะไรคุณทำอะไรเนี่ย มา แต่ข้างนอกเอาดิ คุณผู้ชม ควรไปต่อปะวะ มันเสียวๆมันไม่มา scatter อะแต่ ช่างมาเถอะเราต้องตามล่าต่อไปนะ โอ้โหมันนั่งจนเปื่อยเลยนะ scatter ไม่มานะ แมวหมดแล้ว ลงมาตัดเฉย คือเรามารีวิวเกมแต่ไม่มีฟรีเกมนะ ถามว่าเกลือไหมนะก็เกลือนะท่านผู้ชม ตอนนี้มันเกลือมากเลยแหละ ไปสัก30ตานะ 2,000นะ ถ้าไม่มาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันนานนะท่านผู้ชม มันไม่มาสักทีนะ มาใน30รอบดูว่าจะมาเปล่านะ เชี่ยเขายากมากจริง30ตาดูเดี๋ยวแป๊บเดียวเองอ่ะท่านผู้ชม จะหมดแล้วอ่ะ ไม่น่าเข้าอ่ะดูทรงอ่ะ ผมได้เลิกก่อนนะท่านผู้ชม น่าจะเลิกก่อนนะเพราะว่ามันรอนานเกินนะมันไม่เข้าเนี่ย เกมมันบั๊กอยู่นะ เกตเตอร์ไม่รอนานชิบหายเลยเย็ดเค เนี่ย30 free game ดูดิพี่ดูดิท่านผู้ชม โอ้โห what the fuck เฉียดแม่ เขายากอะไรขนาดนี้ โอ้โห นี่มันโกงกันชัดๆเลย เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่เข้า free game ให้ผมเลยนี่ ไม่เข้า free game เลยฮัลโหล ถ้าผมเป็นเหลือให้หมื่นนี่ผมขอเลิกนะ เพราะว่ามันไม่มี free game มันก็ไม่ดีกว่านะ ต่อเกมอื่นนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะ สรุปแล้วนะ free game ไม่เข้าแต่เกมนอกมันก็ยังแตกฟรีอยู่นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากเล่นเกมก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ